สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้มาคุยกันในเรื่องกลุ่มสารกำจัดวัชพืชในกลุ่มที่เจ็ดนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Pigment Inhibitor นะครับ Pigment ก็คือพวกรงควัตถุ Inhibitor ก็คือตัวยับยั้ง ก็คือสารกำจัดวัชพืชกลุ่มนี้เนี่ยพอฉีดไปแล้วนะครับ จะไปยับยั้งการสร้างรงควัตถุหรือเม็ดสีนั่นเอง เม็ดสีก็คือพวกสีเขียวสีอะไรในพืชโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นเม็ดสีที่มีสีเขียวนะครับ ไปดูกันว่าสารกลุ่มนี้มีตัวไหนบ้าง ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับ ท่านใดพอมีกำลังทรัพย์ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์เพื่อช่วยเหลือพระภิกษุอาพาธ โรงพยาบาลทั่วไป ได้แก่มูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก มูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ ผู้ป่วยอนาถา ที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ สามารถติดต่อบริจาคบัญชีโดยตรงใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลได้เลยนะครับ ท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือให้กับโรงพยาบาล ศิริราชนะครับ ก็ สามารถบริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ กดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมกดโทรออก บริจาคครั้งละหนึ่งร้อยบาท เพื่อช่วยสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญของท่านไว้ณที่นี้ด้วยก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข้อมูลนะครับของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเมื่อกี้พูดขออภัยด้วยนะครับ โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยเป็นข้อมูลที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก่อนอื่นนะครับขอกล่าวถึงการแบ่งกลุ่มของสารเคมีซึ่งจะมีหลายแบบในสารกำจัดวัชพืชนะครับ เช่นสารเคมีที่ใช้ในการเตรียมดินก่อนปลูกพืชนะครับ สารเคมีที่ใช้หลังหว่าน สารเคมีที่ใช้งอกพ้นดินแล้ว สารเคมีแบ่งตามการเกิดพิษ เช่นเฉพาะเจาะจงพืชใบแคบใบกว้าง สารเคมีทำลายเมื่อถูกสัมผัสนะครับแล้วก็พวกสารที่ดูดซึมเข้าไปแล้วทำระบบลำเลียงน้ำท่ออาหาร นอกจากนี้ก็ยังมีการแบ่งกลุ่มตามโครงสร้างของสารเคมีอีกด้วยนะครับ มีการแบ่งหลายแบบพอสมควร การแบ่งกลุ่มในคลิปนี้ที่ผมจะทำให้ดูเนี่ยนะครับ แบ่งตามกลไกการออกฤทธิ์ในพืช และภายในกลุ่มที่กลไกการออกฤทธิ์เนี่ยแบ่งย่อยตามโครงสร้างทางสารเคมีด้วยนะครับ มาดูกันนะครับว่าสารกำจัดวัชพืชกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่ม Pigment Inhibitor เป็นตัวยับยั้งในการสร้างรงควัตถุของพืชเนี่ย ทำงานยังไงกันบ้าง พอเราพ่นสารเคมีกลุ่มนี้เข้าไปแล้วนะครับ สารเคมีเนี่ยจะออกฤทธิ์โดยการยับยั้งการสร้างรงควัตถุหรือเม็ดสีที่จำเป็นในการสังเคราะห์แสงนะครับ ย้ำนะครับ มันจะไปยับยั้งการสร้าง เม็ดสีหรือรงควัตถุที่จำเป็นในกระบวนการสังเคราะห์แสงนั่นเองนะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้ามันสังเคราะห์แสงไม่ได้ พืชก็จะไม่มีอาหารกินแล้วก็จะค่อยตายลงตายลงประมาณนี้นะครับ กลุ่มยับยั้งการสร้างรงควัตถุหรือ Pigment Inhibitor เนี่ย มีกี่กลุ่มย่อย กลุ่ม Pigment Inhibitor เนี่ยหรือกลุ่มยับยั้งการสร้างรงควัตถุมีทั้งหมด สิบ กลุ่มย่อยนะครับก็คือกลุ่มแรก ไอโซซาโซลิดิโนนนะครับกลุ่มที่สองไพริดาซินอนนะครับกลุ่มที่สามนิโคตินาดิไน กลุ่มที่สี่ไตรคีโตนกลุ่มที่ห้าไอโซซาโลนะครับกลุ่มที่หกไพโรซัสไพราโซนนะครับกลุ่มที่เจ็ดไตรอาโซนกลุ่มที่แปดยูเรสนะครับกลุ่มที่เก้าไดฟีนิลอีเทอร์และกลุ่มที่สิบกลุ่มอื่นๆนะครับมาดูกันว่าสิบกลุ่มนี้มีกลุ่มไหนบ้างที่จำหน่ายในบ้านเราในปัจจุบันนี้นะครับสารเคมีกลุ่มแรกกลุ่มย่อยที่หนึ่งนะครับก็คือไอโซซาโซลิดิโนนนะครับตัวนี้ก็มีขายในบ้านเราเช่นกันกลุ่มสารกลุ่มย่อยที่หนึ่งนี้นะครับกลุ่มไอโซซาโซลิดิโนนเนี่ยมีสารที่มีชื่อว่าโครมาโซนนะครับโครมาโซนก็เป็นสารตัวหนึ่งที่ใช้กำจัดวัชพืชนะครับเช่นพวกหญ้าข้าวนกที่ใช้ในนาข้าว บางตัวก็จะผสมโครมาโซนบวกโพรพานิลอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ตามท้องตลาดมีหลายบริษัทมีหลายยี่ห้อเนาะสามารถเลือกใช้ได้เลยแต่นี้นั้นก็บอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช้ได้เป็นดีนะครับเรื่องสารเคมีเนี่ยนะครับ กลุ่มย่อยที่หนึ่งมีสารตัวเดียวก็คือโครมาโซน มาถึงกลุ่มย่อยที่สองนะครับก็คือไพริดาซินอนนะครับกลุ่มนี้ไม่ได้มีจำหน่ายในบ้านเรา กลุ่มที่สองนะครับ ไพริดาซินอนเนี่ยไม่ได้มีจำหน่ายในบ้านเราแต่สารกลุ่มนี้เนี่ย มีชื่อว่านะครับเป็นเป็นตัวชื่อสามัญนะครับ นอฟลูราซอนนะครับนอฟลูราซอนตัวนี้ไม่ได้จำหน่ายในประเทศเราแต่มีจำหน่ายในต่างประเทศอนาคตก็ไม่แน่ว่าอาจจะมาจำหน่ายในบ้านเราก็เป็นไปได้นะครับมาถึงกลุ่มย่อยที่สามนะครับกลุ่มย่อยที่สามนี้ มีชื่อว่านิโคตินานิไลน์นะครับ กลุ่มย่อยที่สามนิโคตินานิไลน์นี้นะครับมีสารตัวเดียวที่มีชื่อว่าไดฟลูฟรีนิแคนนะครับสารตัวนี้ ไม่ได้มีจำหน่ายในบ้านเราแต่ส่วนใหญ่มีใช้ในต่างประเทศอนาคตก็ไม่แน่เช่นกันว่าอาจจะมีการนำเข้าของบางบริษัทก็เป็นไปได้นะครับ เมื่อถึงกลุ่มย่อยที่สี่กลุ่มย่อยนี้มีชื่อว่าไตรคีโตนนะครับ ไตรคีโตนเนี่ยจะมีอยู่สารอยู่สองตัว ชื่ออยู่ใน กลุ่มไตรคีโตนนี้นะครับ ตัวแรก มีโซไตรออนนะครับตัวที่สองซัลโคไทรออนนะครับตัวแรกนี้นะครับมีโซไตรออนเนี่ยมีขายในบ้านเรานะครับบางตัวก็จะมีตัวไทรออนบวกอะทาซีนแต่พวกมีตัวไทรออนเดียวๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยเห็น ก็จะมีเป็นพวกมีตัวไทรออนบวกอะทาซีนเป็นส่วนใหญ่ใช้ในการกำจัดวัชพืชนะครับ ส่วนตัวที่สองเนี่ยซัลโคไทรออนเนี่ย ไม่ได้พบในบ้านเราแต่อยู่ในฝั่งทางประเทศจีนอะไรที่เขาใช้กันกำจัดหญ้าตามที่เห็นเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นหญ้า ส่วนใหญ่เป็นวัชพืชในนาข้าวก็มีโดยส่วนใหญ่ก็เกิดในนาข้าวเรานี่แหละนะครับ พวกซันโคไทรออนแต่อนาคตก็ไม่แน่ว่า เมื่อสารตัวอื่นมันเอาไว้อยู่นะครับหลายบริษัทอาจจะพิจารณานำเข้าสารตัวนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน มาถึงกลุ่มย่อยที่ห้านะครับกลุ่มย่อยที่ห้าเนี่ยมีชื่อว่าไอโซซาโลน ไอโซซาโลนะครับกลุ่มนี้ก็เป็นสารที่มีจำหน่ายในบ้านเรานะครับ กลุ่มนี้เนี่ยมันมีสารอยู่สองตัว ไอโซซาโครโทนะครับหรือ ไอไอโซซาโครโท ตัวที่สอง ไอโซซาฟูโทนะครับแต่นี้ในบ้านเราเนี่ยก็จะมี อยู่ตัวเดียวนะครับไอซอกซาฟูโทหรือไอโซซาฟูโทที่เขาเรียกกันนะครับ มาถึงกลุ่มย่อยที่หกนะครับกลุ่มย่อยที่หกเนี่ยมีชื่อว่าไพราโซน ไพราโซนเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ได้มีจำหน่ายในบ้านเรากลุ่มไพราโซนเนี่ยนะครับมีสารสองตัวแต่ไม่ได้จำหน่ายในบ้านเรานะครับอนาคตอาจจะมีการนำเข้ามา ที่ชื่อไทแพนในของไบเออร์ที่มีจำหน่ายอยู่ต่างประเทศเนาะนะครับ มีสารสองตัวชื่อสามัญที่มีชื่อว่า เบนโซฟิเนปนะครับตัวแรกเบนโซฟิเนปตัวที่สองไพราโซลิเนตนะครับตัวแรกเบนโซลิเนปตัวที่สองไพราโซลิเนตสองตัวนี้ไม่ได้มีจำหน่ายในบ้านเราอาจจะจำหน่ายในอนาคตข้างหน้านะครับมาถึงกลุ่มย่อยที่เจ็ดนะครับกลุ่มย่อยที่เจ็ดเนี่ยมีชื่อว่าไตรอาโซน ไตรอาโซนนี้ก็ไม่ได้มีจำหน่ายบ้านเราเหมือนกัน กลุ่มไตรอาโซนเนี่ยนะครับมีตัวยาตัวเดียวที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็คืออะมิโทรนะครับอะมิโทรเนี่ยไม่ได้มีจำหน่ายในบ้านเราหรอกมีใช้ในต่างประเทศนะครับมาถึงกลุ่มย่อยที่แปดนะครับกลุ่มย่อยที่แปดคือพวกยูเรสนะครับ ยูเรสเนี่ยก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้ไม่ได้มีในบ้านเรานะครับกลุ่มที่แปดยูเรสเนี่ยก็มีสารที่มีชื่อว่าฟลูโอมีทูรอนนะครับฟลูโอมีทูรอนเนี่ยไม่ได้มีจำหน่ายบ้านเราแต่เป็นสารกำจัดวัชพืช ส่วนใหญ่ใช้ในต่างประเทศเช่นประเทศจีน หรือบางประเทศที่ใช้กันนะครับมาถึงกลุ่มย่อยที่เก้านะครับกลุ่มย่อยที่เก้าเนี่ยมีชื่อว่าไดฟีนิลอีเทอร์นะครับไดฟีนิลอีเทอร์เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ได้มีในบ้านเราเช่นเดียวกัน ไดฟีนิลอีเทอร์เนี่ย ภายในกลุ่มนี้เนี่ยจะมีสารที่มีชื่อว่า แอคโลนิเฟน นะครับแอคโลนิเฟนตัวนี้ไม่ได้มีจำหน่ายบ้านเราใช้แถวประเทศจีนโซนโซนโน้นแหละนะครับมาถึงกลุ่มย่อยสุดท้ายนะครับกลุ่มอื่นๆมาดูกันว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะมีสารตัวไหนบ้างกลุ่มย่อยที่สิบเนี่ยคือกลุ่มอื่นๆมีสารอยู่สองตัวนะครับแต่สารสองตัวนี้ไม่ได้มีจำหน่ายในบ้านเราตัวแรกก็คือเบนฟูบิวทามายนะครับตัวที่สองฟูริโดน นะครับตัวแรกเบนฟูบิวทามายตัวที่สองฟูริโดนสองตัวนี้ไม่ได้มีจำหน่ายในบ้านเรานะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอย้ำเตือนกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ทั้งสิบกลุ่มที่กล่าวมาเนี่ยพอพ่นไปแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ยับยั้งการสร้างโลหะวัตถุที่ใช้ในการสังเคราะห์แสงหรือ นะครับเขาเรียกว่าอะไร สี ที่ใช้ในการสังเคราะห์แสงเป็นเม็ดสีนะครับทำให้มันสังเคราะห์แสงไม่ได้ ส่วนอันตรายเนี่ยก็ต้องย้ำกันทุกทุกคลิปที่พูดเรื่องนี้นะครับ มันมีอันตรายหลายอย่างเช่นพอโดนเข้าไปแล้วเนี่ย ทางเดินอาหารมีการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องท้องเสีย ระบบทางเดินหายใจมีอาการระคายเคืองหายใจไม่สะดวก และสุดท้ายท่าน จะอายุสั้นเนื่องจากเป็นมะเร็งเบาหวานความดัน ท่านเลือกได้เลิกนะครับถ้าไม่ใช้ได้ก็ยิ่งดี ถ้าจำเป็นต้องใช้ก็ต้องป้องกันตัวเองให้ดีนะครับเพื่อตัวนั่นเองและครอบครัวเสมอครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารกำจัดวัชพืชกลุ่มเดินทางมาถึงกลุ่มที่เจ็ดนะครับก็คือ Pigment Inhibitor เป็นสารยับยั้งการสร้างรงวัตถุหรือสร้างเม็ดสีที่ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงโดยส่วนใหญ่เป็น สีเขียวประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้อยู่ในบ้านเราสิบกลุ่มเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้มีทุกกลุ่มนะครับอนาคตก็อาจจะมีการนำเข้ามาแต่ก็ขอย้ำนะครับ เลิกได้เลิก ถ้าเลิกต้องถ้าไม่เลิกก็ต้องใช้ให้ถูกวิธีและป้องกันตัวเองให้ดีนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากมีพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือ ให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นจะยังมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยขอพี่น้องศิษย์ก่อนทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ